บทที่ห้าสิบเอ็ด โอมมณีปัทเมหุม เสียงนั้นดังมาจากจิกเม่ เอียริสได้ยินกับหูอย่างชัดถ้อยชัดคำ นี่ไม่ใช่ครั้งแรก หล่อนได้ยินจิกเม่เอ่ยคาถาบทนี้สองสามครั้งแล้วเหมือนกับว่าจะให้ความศักดิ์สิทธิ์นั้นปกป้องคุ้มครองทุกคนที่เดินทางมาด้วยกัน เสียงจิกเม่ไม่ดังจนเกินไปก็จริงแต่ก็ไม่แผ่วเบาเสียจนหล่อนจับความไม่ได้ นอบูและรอมป้าก็พลอยพึมพำคาถาบทนั้นไปด้วย ถึงจะเป็นเดือนเมษายนก็จริงอยู่หากอากาศบริเวณเทือกเขาสูงยังคงเย็นจนหล่อนรู้สึก ลมจากภูเขาเย็นเยียบแทบจะบาดลึกลงไปในกระดูก เป็นเวลากว่าสามอาทิตย์ที่เอียริสรู้สึกว่าการเดินทางที่ลำบากยากเย็นจะต้องต่อสู้กับธรรมชาติและอากาศแม้จะยังไม่ย่างเข้าสู่ฤดูหนาวนั้น ก็ยังน้อยไปกว่าความรู้สึกที่หล่อนคำนึงถึงพ่อ นึกถึงไปว่าพ่อและมิลเลอร์หาได้เพียบพร้อมสมบูรณ์ด้วยเครื่องมือเครื่องใช้ ในการเดินทางในถิ่นทุรกันดารแห่งนี้ ยิ่งคิดยิ่งนึก ใจคอหญิงสาวก็หดหู่ลงไปทุกที ดูเหมือนว่าความหวังที่โชนแสงแรงในใจนั้นที่ว่าพ่อยังมีชีวิตอยู่หลบซ่อนตัวให้พ้นภัยจากธรรมชาติและคนร้ายที่ไม่หวังดี ริบหรี่ลงไปทีละน้อย โอมปัทเมหุม หญิงสาวพึมพำคาถานั้นตามจิกเม่นอบูและรอมป้า ธารน้ำใสข้างในหนุนเนื่องขึ้น จนต้องก้มหน้านิ่ง หล่อนจะแสดงความอ่อนแอให้ปรากฏไม่ได้เอียริสบอกตัวเองก่อนจะค่อยๆเงยหน้าฝ่าสายตาไปไกล ช่องเขาชังกลาอยู่สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ฟิตพอดิบพอดีจากแผนที่ในมือหญิงสาว ชายแดนระหว่างธิเบตและอินเดียข้างหน้าออกไปนั้นเป็นกองหินที่คงจะมีคนก่อไว้ ธงคาถาปลิวไสวอยู่ในสายลมเย็นเป็นภาพที่หล่อนอยากจะวาดเสียเหลือเกิน พวกจาริกแสวงบุญที่ผ่านมาแถวนี้คงจะไม่รู้หรอก เสียงคิชันพูดกับไฮโนริช ทุกคนผ่านหมู่บ้านที่เขาและนิมิตแยกจากฮันสึชไนเดอร์เป็นครั้งสุดท้ายมาแล้ว ไม่มีวี่แววอะไรมากกว่ามีคนจำได้ว่าเรื่องราวของนักโทษเฉลยศึกจากค่ายกักกันที่เดลาดัน ผ่านหูไป คนเลี้ยงแกะอีกคนหนึ่งที่เห็นชายแปลกหน้าสองคนในป่าเวลากลางคืน เอียริสก้าวไปเรื่อยๆ คิชันอีกเหมือนกันที่บอกแกมสั่งให้หล่อนลงเดินวันละหลายๆชั่วโมงแทนที่จะนั่งไปบนหลังม้าพันธิเบตตัวเล็กๆที่ใช้บรรทุกสัมภาระและเสบียง ซึ่งคิชันจัดรวมไว้ในลังที่ตีเป็นกระดานห่างๆมีหนังหุ้มอีกชั้น โอมมณีปัทเมหุม หญิงสาวพึมพำคาถาของชาวพุทธธิเบตของจิกเม่รอมป้าและโนบูกับตัวเองพร้อมกันก็เห็นว่าในตาคมจัดของบุรุษที่เดินอยู่ข้างหน้ากระวัดมองผ่าน เขาคงได้ยินเสียงพึมพำของหล่อนเหมือนกัน เอียริสปิดปากเงียบ ในเวลาสิบสี่ชั่วโมงกับระยะทางที่คืบหน้าไปอย่างที่ต้องการ หล่อนกำลังนึกอยากจะให้คิชันสั่งจิกเม่ให้ตั้งที่พัก หากจนแล้วจนรอดทั้งม้าลาล่อและทุกคนก็ยังก้าวเดินต่อไปเรื่อยๆ รอมป้าและนอบูเริ่มเก็บมูลวัวแห้งๆตามรายทางที่ผ่านเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงด้วยต้นไม้และกอหญ้าแห้งเช่นที่ผ่านมาชักจะบางตาลงไปทุกที เราจะไปถึงคาซาปุลิงในตอนเที่ยงวันพรุ่งนี้ละคุณ คิชันบอกไฮนริสให้รู้ คืนนี้เราจะพักที่ไหน เอียริสได้ยินพี่ชายถามการเดินทางเป็นไปอย่างเร่งรีบไม่มีการหยุดพักกลางวันด้วยคิชันสั่งให้ทุกคนกินอาหารระหว่างเดินทางจะพักกันจริงๆก็เมื่อแสงอาทิตย์ลำสุดท้ายเลือนหายไปทิ้งไว้เพียงแสงสว่างจากเบื้องบน คงจะแถวๆนี้แหละ เสียงตอบให้รู้ยังไงยังไงเราก็ต้องตามไปตามเส้นทางที่ผมแนะคุณพ่อคุณไว้ก่อนจะจากกันเป็นครั้งสุดท้าย ไฮนริชมองแผนที่ในมือเส้นทางที่ว่าจะตัดตรงไปยังภูเขาไกรลาสเขาศักดิ์สิทธิ์ของชาวพุทธและฮินดูแล้วเลียบไปตามแม่น้ำพรหมบุตรอันเป็นทางเดียวที่จะนำไปสู่ธิเบตภาคตะวันออก หุบเขาช่วงนี้ว่างเปล่าไร้ผู้คนจะมีก็เพียงหลักไม้ที่แสดงให้รู้ว่า นานๆครั้งจะมีคนผ่านมาสักครั้ง ใจคอเขาหดหู่ขึ้นมาทีเดียวเมื่อนึกถึงว่าพ่อกับมิลเลอร์จะต้องเผชิญกับความลำบากยากเย็นอะไรบ้าง โดยเฉพาะการเดินทางที่ผ่านแดนโดยไม่มีใบอนุญาต ในฐานะเฉลยศึก คนข้ามแดนอย่างผิดกฎหมาย เป็นไงยายหนู ชายหนุ่มทอดจังหวะเดินให้ช้าลงมาได้ทันน้องสาวที่ตามมาห่างๆ สองแขนเขาเอื้อมไปโอบไหล่บางๆของน้องแต่เพียงหลวมๆ น้ำอดน้ำทน ความพยายาม และดวงจิตอันแข็งแกร่งมุ่งมั่นของหล่อนทำให้ต้องนึกชื่นชมเงียบๆอยู่ในใจ เขาเองแม้จะเคยรู้สึกต่อต้านความคิดที่หล่อนจะมาด้วยเมื่อแรกพูดจากัน หากบัดนี้ ไฮโนริชรู้ซึ้งถึงความจริงที่ว่าน้องเขาคนนี้ไม่ได้ตัดสินใจในเรื่องนี้เพียงเพราะอารมณ์เลย หล่อนหมายมาดและมุ่งมั่นอย่างหญิงสาวที่รู้ใจรู้กำลังความสามารถของตนเองที่ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าผู้ชายอกสามศอกคนใดในขบวนเดินทางครั้งนี้เลย เอียริสเงยหน้าขึ้นมองพี่ชาย หมวกที่สวมครอบศีรษะซึ่งมีผมตัดสั้นจนแนบท้ายทอยอีกเครื่องแต่งกายแบบบุรุษทำให้หล่อนเป็นหนุ่มน้อยได้แนบเนียนอย่างที่ตั้งใจ แดดอ่อนแสงลงทุกที ไกลออกไปเป็นเทือกเขาซับซ้อนยาวเหยียด นิมิตและรอมป้ารวบรวมมูลวัวแห้งๆได้พอสมควร ไม่เป็นไรค่ะ เสียงอ่อน ละโหยโรยแรงเต็มทีแถวนี้ไม่มีน้ำเลยนะคะ อืม ไฮโนริสผงกศีรษะรับ เดาใจน้องได้หรอกว่าหล่อนคงคิดถึงการเดินทางของพ่ออีกตามเคย คิชันนะคะ เอียริสกระซิบเสียงเบาลง เขารู้แน่หรือคะว่าเรามาถูกทางหมายถึงว่าพ่อกับคุณมิลเลอร์จะไม่ใช้เส้นทางอื่น พี่ว่าเขารู้นะ ก็เขาเป็นคนกำหนดเส้นทางให้พ่อทั้งหมด ถ้าพรุ่งนี้เราถึงหมู่บ้านพวกธิเบตที่คาชาปูลิงตามกำหนด ก็อาจจะได้ข่าวอะไรบ้าง คิชันบอกพี่ว่า พ่อกับมิลเลอร์ใช้เส้นทางที่จะไปทางซิปกิแน่ๆอีกอย่างพ่อก็มีเงินมากมากพอที่จะซื้อจามรีจากชาวบ้านหากเสบียงกรังระหว่างทางแถบนั้น คิดถึงพ่อละสิเรา ชายหนุ่มขยับวงแขนที่โอบไหล่น้องสาวแน่นขึ้นอีกนิด ค่ะเอียริสตอบแล้วพูดไม่ออกไปชั่วครู่ก่อนจะพึมพำขึ้นว่า มันอดนึกไม่ได้นี่คะ พ่อจะต้องลำบากสักแค่ไหน อย่าลืมว่าพ่อโตมากับภูเขาเคยชินกับชีวิตที่ต้องผจญภัยนอนกลางดินคุ้นกับเรื่องพวกนี้ดีพอนา ไฮโนริชกล่าวไม่ทันจบประโยคบุรุษที่เดินล่วงหน้าไปไกลก็หันมาตะโกนบอก เราจะพักก็ตรงนี้ละคุณ ไม่มีมนุษย์มนาสักคน หญิงสาวได้ยินเสียงพี่ชายบ่นเบาๆขณะเดียวกับที่คิชันเดินตรงเข้ามาหาเขาได้ยินเสียงไฮโนริชเหมือนกันนั่นแหละ ถึงคาซาปูริงเมื่อไหร่ก็คงจะพบชาวบ้านบ้างหรอกคุณ คำบอกกล่าวบ่งบอกถึงความมั่นอกมั่นใจไม่น้อยเลยเอียริสจับตามองเขาเงียบๆพลางนึกถึงคำพูดของหมออูมาผู้เป็นลุงเขย ลุงว่าเขารู้เรื่องธิเบตดีกว่าเพื่อนตอนที่เขากับนิมิตไปรอพ่อของหนูกับมิลเลอร์ที่เดราดันชานาตก็เล่าให้ลุงฟังว่าเขาขนหนังสือหนังหาไปมากมายหลายเล่ม คุณคิดว่าเราจะได้ข่าวจากลาซาเมื่อไหร่ ไฮโนริช นั่งลงบนม้าสามขาที่พับได้แนบเนียนเวลาเดินทาง จิกเม่และรอมป้ากำลังช่วยกันตั้งกระโจมที่พักซึ่งทอจากขนตัวจามรีสองหลัง กระโจมชนิดนี้ทนทานต่อความหนาวเย็นและความรุนแรงของกระแสลมจากเทือกเขาสูงที่เย็นเยียบแทบจะบาดเข้าไปในกระดูกกระเดี่ยวได้ดีกว่ากระโจมแบบธรรมดา กระโจมหลังหนึ่งที่ใหญ่กว่าเป็นที่พักของบุรุษทั้งสองและหญิงสาวที่ว่าจ้างในการเดินทางครั้งนี้ นิมิตจะเป็นคนกางผ้าผืนกว้างในกระโจมหลังใหญ่แบ่งเป็นส่วนสัตว์เฉพาะตัวสำหรับหญิงสาวคนเดียวที่เดินทางมาด้วยเพื่อว่า หล่อนจะได้มีที่ทางส่วนตัวเวลาผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าหลับนอน นายเขาและพี่ชายหล่อนต่างมีถุงนอนหนาที่ให้ความอดอุ่นกับร่างกายในตอนกลางคืนที่อุณหภูมิของอากาศต่ำลงอย่างดี กระโจมหลังย่อมอีกหลังมีนิมิตและชายอีกสามคนต่างก็แบ่งที่แคบๆพักอาศัย รอมป้าก่อกองไฟ เมื่อหลายวันมาแล้วพอจะหาฟืนและพุ่มไม้แห้งๆตามรายทางได้บ้าง หากวันนี้ เมื่อที่ทางรายรอบบางตาจากเชื้อเพลิงที่ต้องการ มูลวัวแห้งๆที่เก็บกันมาเรื่อยๆก็ช่วยได้ดีพอกันนั่นแหละ เอียริสได้ยินคำถามของพี่ชายอีกเหมือนกัน หล่อนอยู่ในกระโจมที่จิกเม่และรอมป้าตอกหลักปักเรียบร้อยแล้ว นอบูมีน้ำอุ่นๆมาให้พอล้างหน้าล้างตาและใช้ผ้าขนหนูเล็กๆชุบหมาดๆเช็ดเนื้อตัวให้พอรู้สึกแช่มชื่นขึ้นบ้าง คำถามของไฮนริชมีผลให้หญิงสาวต้องชะงักมือจากผ้าขนหนูที่กำลังเช็ดเนื้อตัวหน้าตาที่อยู่หลังผืนผ้าที่ขึงกั้นเป็นสัดส่วนภายในกระโจม จริงสินะ การขออนุญาตผ่านแดนธิเบตเข้าไปจนถึงลาซา แม้จะได้รับคำยืนยันมาแล้ว แต่ไฮโนริชก็ไม่ได้รอจนใบผ่านแดนมาถึง แต่ออกเดินทางล่วงหน้ามาก่อน หวังเพียงว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่หรือผู้ว่าการซึ่งจะออกมารับหน้าที่ในหัวเมืองภาคตะวันตกของธิเบตจะเป็นผู้นำมาให้ ใจหญิงสาวเต้นแรงกว่าเมื่อครู่ ความวิตกกังวลซึ่งเริ่มก่อตัวเงียบๆ ระหว่างธิเบตและอินเดียไม่มีหลักปักกั้นพรมแดนระหว่างสองประเทศก็จริงอยู่ หากพลเมืองธิเบตส่วนใหญ่ถูกอบรมให้ปกป้องแผ่นดิน หวงแหน และไม่ต้อนรับชาวต่างชาติที่ล่วงล้ำเข้ามาในเขตแดนหลายชั่วอายุคนมาแล้ว คำตอบจากลาซายังมาไม่ถึง ก็เชื่อได้เลยว่านอกจากความยากลำบากในการเดินทาง อันเกิดจากภูมิประเทศ อากาศ และผู้คนแล้ว ปัญหาใหญ่กว่านั้นก็คือ การขัดขวางทุกวิถีทาง จากเจ้าหน้าที่ชายแดนตามเมืองน้อยเมืองใหญ่รายทางที่จะผ่าน เป็นความพยายามที่จะไม่ให้คนต่างชาติมีโอกาสกล้ำกรายเข้าไปถึงเมืองหลวง เรื่องเหล่านี้ใครต่อใครจะรู้ดีกันทั่ว แม้แต่หนังสือสามเล่มที่หล่อนอ่านอย่างละเอียดก็บอกไว้เช่นนั้น เรามีเสบียงกลางมากพอจะใช้กินไปจนถึงกาตก เสียงคิชันแจ่มชัด กาตกเป็นเมืองหลวงของธิเบตตะวันตก อย่างที่ผมบอกคุณไว้แล้ว ผู้ว่าการที่นั่นน่าจะได้ข่าว ผมยังไม่อยากให้มีอุปสรรคเรื่องการเดินทางครั้งนี้ ไฮนริชพึมพำ ผมหมายถึงว่าถ้าเราจะไปกันเรื่อยๆ โดยไม่มีใบอนุญาตแบบนี้ พรุ่งนี้พอเข้าเขตคาซาปูลิง ก็คงจะมีแต่ชาวบ้านละคุณ พวกนี้เติบโตมากับความคิดดั้งเดิมที่สอนกันมา คือไม่ต้อนรับคนต่างชาติในธิเบต ทางเดียวที่จะขัดขวางคนเดินทางข้ามแดนก็คือไม่ยอมที่จะขายเสบียงกลางให้ คิชันพูดพลางก็เอื้อมมือไปหยิบแผนที่กลางแล้ววางลงบนพื้นดิน เมืองนี้ถ้าจะพูดไปก็เป็นเมืองที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลมากกว่าเมืองไหนๆในโลกนี้ ถ้ายังไม่มีข่าวจากลาซาที่นั่น เราก็อาจจะมีปัญหาเรื่องผ่านแดนอย่างที่คุณว่า คนพูดนิ่งไปอึดใจแล้วจึงกล่าวต่อ ยังไงยังไงผมก็ต้องพาคุณไปให้ถึงจุดหมายปลายทางละ อย่าห่วงไปเลยถึงจะมีใบผ่านแดนหรือไม่ก็คงจะต้องพอหาทางออกได้หรอก เอียริสสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาว ที่ถอดพาดไว้เมื่อครู่ ขณะเช็ดเนื้อเช็ดตัวนั้นอากาศเย็นลงอย่างรวดเร็ว หมวกถักบนศีรษะให้ความอบอุ่นสมใจ เมื่อหล่อนออกมานอกกระโจมจิกเม่และรอมป้ากำลังต้มชา จิกเม่เป็นคนเบชาจากแท่งใหญ่ที่เตรียมมาต้มในน้ำเดือดจนได้ที่แล้วจึงเทชาสีเข้ม ลงไปในกระบอกไม้ไผ่รอมป้ากอบเนยกลิ่นหืนๆที่ทำจากนมตัวจามรีซึ่งเก็บไว้ในถุงหนังและเกลืออีกเล็กน้อยใส่ตามลงไปในน้ำชาร้อนๆ น้ำชาเกลือและเนยรวมตัวกันได้ที่แล้วจิกเม่จึงรินแจกนอบูและรอมป้า ก่อนจะแบ่งทะชัมปาซึ่งทำจากข้าวบาเล่บดหยาบๆผสมกับน้ำชาหรือนมปั้นเป็นก้อนกลมแจกกันกิน นิมิตหันมามองหญิงสาวที่เดินเข้ามาใกล้ๆ เห็นเหมือนกันแหละว่าหล่อนเมียงมองชาใส่เนยและเกลือและทะชัมปาของจิกเม่เหมือนกัน อาหารของพวกนี้นะครับเมมซาฮิบ ชายหนุ่มบอกให้รู้ ทะชัมปานั่นเมมซาฮิบพอจะรับประทานได้แต่น้ำชาของพวกธิเบตผมว่าอย่าไปแตะดีกว่าเหลือร้ายจริงๆผมเตรียมชาแล้วก็อาหารเย็นไว้ให้แล้วครับ กล่าวจบ นิมิตก็ประคองกาน้ำร้อนที่ใช้ต้มชาพร้อมด้วยถ้วยสามใบมาที่กระโจม นายเขาและบุรุษผู้เป็นพี่ชายของหญิงสาวผู้นี้นั่งอยู่ข้างกองไฟที่นั่น โต๊ะพับได้กางอยู่แล้ว ชานมน้ำตาลและอาหารเย็นร้อนๆที่เขามีหน้าที่จัดทำพร้อมจะยกมาให้นายทันทีที่เรียกหา เอียริส จิบน้ำชาในถ้วยเงียบๆพี่ชายหล่อนและคิชันยังง่วนอยู่กับแผนที่และเส้นทางที่จะไปต่อในวันรุ่งขึ้นหญิงสาวมองไปรอบตัว ความวังเวงชนิดหนึ่งค่อยๆคืบคลานเข้ามาซึมซาบอยู่ในอกในใจและในความรู้สึก จบ บทที่ห้าสิบเอ็ด เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้กรุณากดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ขอบคุณค่ะ